เนาะ
ค่ะ
อย่างน้อย
ค่ะ ค่ะ
คือ
ค่ะ
ประชาชนช่วยเหลือกันเองน่ะแหม
ค่ะ ค่ะ
อย่างมากหน่วยงานอื่นอื่นก็มาหลาย
ค่ะ
มื้อวานก็มีหน่วยงานหนึ่งมา
ค่ะ
ก็คือทางศรีสะเกษคือกันล่ะ
ค่ะ
ไอ้หน่วยงานของอีจันน่ะแหม
ค่ะ ของ ของไหนนะครับเมื่อวาน
ของอีจันน่ะ
อ๋อ ครับ ครับผม
นักข่าวอะไรอีจันน่ะ
ค่ะ
ก็เอาข้าวกล่องมาส่งมื้อวาน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ก็โชคดีหน่อยคือบ่ถิ้มกัน
ค่ะ
ขอบคุณหลายหลายค่ะ
ค่ะค่ะ การที่เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนี่เฮ็ดได้บ่ครับแบบนี้ เฮ็ดได้บ่
ก็ บางบ้านก็เฮ็ดได้ บางบ้านก็เฮ็ดบ่ได้
ค่ะ
ก็จำเป็นต้องกินมาม่า
ค่ะ ค่ะ
ต้มมาม่า
ค่ะ
กินไข่กันธรรมดานี่ล่ะจ้ะ
ค่ะๆ ของกินจำเป็นนี่อิหยังที่แม่ต้องการหลายที่สุดช่วงนี้ครับ
คือของกินจำเป็นส่วนมากมันก็สิมีพวก
ค่ะ ค่ะ
พริก ผงชูรส ไอ้ไอ้พวก
ค่ะ ค่ะค่ะ
น้ำปลา
ค่ะ
พวกของประจำวันเนาะ
ค่ะ
ก็มีพวก พวกอาหารอย่างเช่น อาหารแห้งพริกแห้ง
ค่ะ อาหารแห้งอยากอยากได้เอามาทอดอิหยังได้ค่ะค่ะ
กระเทียมเออแล้วก็หัวหอม
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ส่วนมากมันจะหายากเออ
ค่ะ เพราะว่าวัตถุดิบเฮ็ดแต่กับข้าวหลัก
วัตถุดิบ แม่นค่ะ
ค่ะค่ะ
แต่ส่วนมากบางทีเขาก็เอามาม่า เอาไข่ เอาปลากระป๋องมาให้จั่งซี้
ค่ะ
พอเอามา อ้าว พริกเราสิไปเอาอยู่ไส
ค่ะ ค่ะ
เออ หัวหอมเราสิไปเอาอยู่ไส
ค่ะ ข้าว
บางทีก็บางครัวเรือนก็ไปบ่ได้
ค่ะ ค่ะ
บ่มีเรือ บ่มีรถ
ค่ะ
เราก็ต้องกินกันแบบแห้งแห้ง บางทีก็
ค่ะ
เออ บาง บาง บางครัวเรือนอาจสิบ่มี
ค่ะ
หม้อหุงต้ม ก็เอาหม้อไฟฟ้า <chuckles> ต้มกินกันไป
ค่ะ ค่ะ <chuckles> เออ โอเค อันนี้ก็ อันนี้บ้านเดียวกัน เดี๋ยวผมสิเข้าไปเว้ากับ คุยกับเพิ่นเข้าไปได้อยู่เนาะ
ค่ะๆบ้านเดียวกัน
ย่างไปได้เนาะแม่เนาะ
ย่างได้ค่ะ
ก็โอเคครับ